โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีให้ลูกรักเมตตาให้ลูกโด่งดังกว่าเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมาย
แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นคนเดียวนะครับ ก็สามารถถอดคาโป้นะครับเล่นคนเดียวได้คีย์ก็จะเป็นคีย์ที่ต่ำจังหวะนะครับหนึ่งห้องมีสี่จังหวะ นะครับสีส้มคือสี่จังหวะสีม่วงคือสองจังหวะสีฟ้าคือหนึ่งจังหวะนะครับลงขึ้นลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลงลงโอเคสวัสดีครับสำหรับเพลงคาถาขุนแผนนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นกันในคีย์ G โดยใช้คาโป้นะครับคาดลงไปช่องที่สองนะครับจะทำให้คอร์ดง่ายนะครับก็คือเป็นคอร์ดคีย์ G นั่นเองนะครับคีย์เดิมจะเป็นคีย์ A นะครับทีนี้ถ้าเกิดใครจะฝึกพร้อมกันนะครับให้ใช้คาโป้คาดช่องสองนะครับเล่นคอร์ดที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นคนเดียวนะครับก็สามารถถอดคาโป้นะครับเล่นคนเดียวได้คีย์ก็จะเป็นคีย์ที่ต่ำลงไปสอง สอง step นะครับ อ่ะคอร์ดที่ใช้นะครับก็จะมีคอร์ด G นะครับ B minor นะครับ ถ้าใครทาบไม่เป็นก็กดอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่ะอุดสองเส้นข้างบนไว้สักนิดก็ดีนะครับ B minor แล้วก็ B flat minor ก็ถอยไปหนึ่งตัวนะครับจับเหมือนเดิมถอยไปหนึ่งตัวเป็นช่องที่หนึ่ง อ่า B flat minor นะครับ มี C มี D มี A minor แล้วก็มี E minor นะครับคอร์ดอาจจะเยอะนิดหนึ่งนะครับแต่ก็เป็นคอร์ด basic ทั้งนั้นนะครับ ทีนี้ดูคอร์ดที่ขึ้นให้นะครับก็ อ่าแบ่งเป็นสีนะครับสีส้มคอร์ดไหน คำไหนที่เป็นสีส้มเนี่ยคำนั้น ห้องนั้นนะครับเล่นยาวหนึ่งห้องสี่จังหวะนะครับหนึ่งห้องมีสี่จังหวะ นะครับสีส้มคือสี่จังหวะสีม่วงคือสองจังหวะสีฟ้าคือหนึ่งจังหวะนะครับ อ่าเราจะตกลงกันอย่างนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่หลักสากลอะไรนะครับเป็นวิธีที่คิดว่าน่าจะช่วยให้มือใหม่เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าอย่างประโยคแรกนะครับโอมสิทธิ ท้าวฟื้นเจริญศรีนะครับก็ G กับ B minor เนี่ยเป็นคอร์ดละสองจังหวะนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สองต่อไป C D เนี่ยหนึ่งจังหวะหนึ่ง หนึ่งแล้วก็ G ก็สองจังหวะ แล้วก็มา C นะครับอ่ะลองเล่นพร้อมกันดูนะครับ
โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีให้ลูกคนรักเมตตาให้ลูกโด่งดังกว่าเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมาก
โซโล่ อ่ะนะครับประมาณนี้อันนี้เป็นตัวอย่างให้ฟังนะครับก็ อันนี้คือการดีดแบบง่ายๆคือดีดลงอย่างเดียวไม่ต้องตีคอร์ดนะครับทีนี้เมื่อเราดีดอย่างเงี้ยได้แล้วนะครับเราค่อยมาตีคอร์ดทีหลังนะครับ คำที่เป็นสีก็คือคำที่เปลี่ยนคอร์ดนั่นเองนะครับตรงนี้สำคัญนะครับเราจะต้องหาให้เจอในการเล่นกีตาร์แต่ละเพลงนะครับ ทีนี้เราก็จะแบ่งนะครับตรงที่เป็นสองจังหวะเนี่ยเราจะตีลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง นะครับลงลง ลงขึ้นลง ลงตอนนี้คือเปลี่ยนคอร์ดไปแล้วนะ ลง ลง ลงขึ้นลงครับลง ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลง สีฟ้านะครับหนึ่งจังหวะเล่นครั้งเดียวไปเลยหนึ่งหนึ่ง นะครับสีฟ้าง่ายสุดก็คือดีดทีเดียวไปเลยลงทีเดียวไปเลยนะครับตามจังหวะเลย ตรงคอร์ด D นะครับเป็นเป็นจังหวะที่ไม่มีเนื้อร้องนะครับว่างๆอยู่นะครับ ต่อไปที่เป็นสี่จังหวะหรือว่าหนึ่งห้องเพลงนะครับเราจะตีเต็มๆลง ลงขึ้นลงขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นลงขึ้นลงลง อ่ะเดี๋ยวจะตีไปเรื่อยๆนะครับลง ลงขึ้นลงขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นลงขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นลงขึ้นลงลง นะครับตรงท่อนโซโล่นะครับเราจะเล่นอย่างเงี้ยนะครับหนึ่งห้องเต็มๆนะครับอ่ะลองดู ลง ลงขึ้นลงขึ้นลงลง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  นะครับเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้ หน้าที่ของเรานะครับก็คือซ้อม เล่นแบบง่ายๆคือดีดลงอย่างเดียวก่อนก็ได้นะครับแล้วก็พอคล่องแล้วเนี่ยลอง อ่ะเอาตีคอร์ดมาใส่นะครับ ตรงที่เป็นสีส้มก็สี่จังหวะ สีม่วงก็สองจังหวะสีฟ้าก็หนึ่งจังหวะนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างกันนะครับ
สิทธิ์ท้อฟื้นเจริญศรีให้ลูกความรักเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า ความรักมากมาย ชีวิตลูกแก้วมาวัดบ้านแพ้วนี้ พ่อที่ลูกทีพ่อคงได้ชื่อเสียงเหมือนเขา ทำมา กิน ด้วยคน ความปวดร้าวพ่อ ไว้บนเขาความจริงใจลูกที คอยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตาอยู่วาสนาโด่งดังกับเขาสักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิต ว่าลูกเป็นศิษย์สาธุ โอมสิทธิ์ท้าวเวสเจริญศรีให้ลูกคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้หน้าหมูงามคือน้องลำแนนให้แขนหูงามดังพระนารายณ์ให้ลูกโด่งดังดังตะวันฉายสาวสวรรค์ยิ่งอยู่ก็ได้เห็นหน้า เออ
โอเคนะครับสำหรับคำแนะนำในการฝึกนะครับ ก็จะต้อง จับคอร์ดแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับจำชื่อคอร์ดเปลี่ยนคอร์ดให้รวดเร็วก่อนนะครับ เมื่อเปลี่ยนคอร์ดได้คล่องนะครับ ก็ลองเล่นแบบง่ายๆด้วยการดีดลงอย่างเดียวไปก่อนนะครับเคาะตามจังหวะเลยนะครับ สีส้มก็เคาะสี่สีม่วงเคาะสองสีฟ้าเคาะหนึ่งนะครับ อย่างนี้ให้คล่องก่อนนะครับ เมื่อคล่องแล้วก็ ลอง ลองตีคอร์ดเฉพาะสีส้มก่อนนะครับ สีม่วงกับสีฟ้าเนี่ยแบบสองกับแบบหนึ่งเนี่ยยังไม่ต้องตีก่อนนะครับเราตีแค่สีส้มก่อน อ่าแล้วมาตีตีแบบสีส้มแบบลง ลงขึ้นลงขึ้นลงลงได้แล้วนะครับ ก็ลองเพิ่ม จังหวะของสีม่วงเข้าไปก็คือสองจังหวะนะครับ ลง ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลง นะครับ ส่วนสีฟ้าถ้าเกิดจะตีด้วยก็จะเป็นลง ลงขึ้นลง ลงขึ้นนะครับ ตึ๊ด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 มันจะไปเร็วนะครับ ลง ลงขึ้นเปลี่ยน ลงขึ้นเปลี่ยนนะครับ สีฟ้าก็จะไปเร็วนิดนึงนะครับ หรือ หรือจะเล่นแบบลงแข็งๆไปเลยก็ได้นะครับ นะครับผมก็จะเป็นประมาณ
ท้าวเวสเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย ชีวิตลูกยากแค้นมาวัดบ้านแม่วันนี้ พ่อโปรดช่วยลูกทีอยากให้มีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานให้ดี ให้พ้นจากความปวดร้าวพ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจ ลูกที อำนวยช่วยดลให้คนรักคนเมตตามีมาวาสนาโด่งดังกับเขาสักที ที่มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตไว้เป็นศิษย์สัก คน โอมสิทธิ์มือเท้าฟื้นจรัสสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเกิดมาชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้หน้าหนูงามคือดังเขมรให้แขนหนูงามดังนารายณ์ให้อกหนูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้า